การลงทะเบียนนะคะ
เก้าหรือเปล่า
ขอเชิญนักเรียนสองท่านประจำเครื่องบิน Piper J3 ค่ะ ประชาสัมพันธ์สำหรับบินนาทันทีค่ะแบตชาร์จให้เรียบร้อยเขียนชื่อโรงเรียนพร้อมสายของการแข่งขัน นะคะส่งให้กรรมการที่แมนเวลานี้ที่กรรมการเต็นท์กรรมการค่ะ
เราไม่เหมือนกัน
แคนาดา
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ขยับเราก็ต้องขยับของ
ต้อง
ผมก็ดิ่งล่ะ
ลงถ่ายให้นานหน่อยนะครับ
ลำไหนลำไหน
ครับให้คุณลงถ่ายให้นานหน่อยนะครับ